สวัสดีครับ จากร้านสิริสยามนะครับ วันนี้จะรีวิวจอ Android Mazda 2 ปี 2011 หน้าจอ 9 นิ้ว เป็น Android เวอร์ชัน10 RAM 2 ROM 32 มีระบบเสียง DSP นะครับ ดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง โหมดวิทยุ ระบบเสียง DSP ครับ ปรับแต่งได้เยอะนะครับ ได้ 32 แบรนด์ ตัวนี้มีโหมด VIP ด้วยนะครับ ปรับตั้งได้ 5 ตำแหน่ง สามารถรองรับ control พวงมาลัยได้นะครับ แต่คันนี้ไม่มีก็เลยใช้เป็นปุ่มจากตรงนี้ไปนะครับ ตัวโหมดเพลงเล่นเพลงใน USB จากดูหนังฟังเพลงได้หมดครับจาก USB ตัวนี้รู้สึกจะไม่มีเพลงอยู่นะครับ
Everywhere I go, I'm always.
GoogleMap
เพราะต่อเนื่องมากที่สุด Music Freeze Your Mind on Weekend ที่ Cool Fahrenheit โดยที่สุดของยางประหยัดน้ำมัน
YouTube GooglePlayStore ลงได้หมดนะครับ ลงทุกแอปได้หมดเลยทั้ง Netflix ก็ลงได้นะครับ
ยึดเกาะเป็นเลิศ
มี Mirror Link
นุ่มเงียบทุกการขับขี่ยาง Dunlop Enasave
ในตัวสามารถ Mirror จอของ iPhone กับ Samsung ได้นะ ครับ
Music Fresh Mind on Weekend
Premium Plus
มี
นะครับ อย่างที่ บอกครับฟังเพลงเพราะเพลินๆแล้วก็เตรียมตัวรักษาสุขภาพของคุณด้วยนะครับด้วยการออกกำลังกายจริง
Wi-Fi Hotspot สามารถแชร์เน็ตได้เลยนะครับดูทุกอย่างผ่าน จอได้เลยโดยใช้ Hotspot มือถือ
ๆ ไม่ต้องออกไปวิ่งข้างนอกก็ได้นะครับแค่ไปเดินในหมู่บ้านก็ได้
สนใจงานติดตั้งนะครับโทร
หรือว่าเดินในสวนที่บ้านของคุณ เดินขึ้นบันไดเดินลงบันไดก็ได้นะครับแต่ว่าการออกกำลัง
0800528998 นะครับ ขอบคุณครับ